สลับมาดูกรณีของคุณแสตมป์อภิวัชร์นักร้องชื่อดังโอ้โหเมื่อวานนี้เป็นที่พูดถึงกันเยอะมากหลังจากที่มีการไปให้สัมภาษณ์รายการคุณหนุ่มกรรชัย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายต่อหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์
ค่ะ ราโชมอนนะพี่อาร์มคือบางคนใช้คำว่าราโชมอนหมายถึงว่าเรื่องราวที่มันออกจากปากบุคคลแต่ละคน
ครับ มันคนละเรื่องคนละราวเลยอ่ะ
แล้วมันเป็นคนละเส้นเรื่อง4เรื่องเนี่ยไม่ตรงกันเลย
ครับ นี่
อย่างคุณแจมบอกไม่เคยมีความสัมพันธ์กับคุณแสตมป์เป็นแค่สไตลิสต์
ครับ แจมกับแก๊ปแบบพูดเหมือนกัน
แก๊ปบอกว่าเชื่อแจม 100% คุณแสตมป์บอก ก็ต้องมีความสัมพันธ์สิไม่เช่นนั้นผมจะมาประกาศบนเวทีทำไมเพื่อต้องการจะให้คนเนี่ยเลิกเข้าใจผิดภรรยาว่าบ้าไปเอง
ครับ ครับ
ตัวของภรรยาก็บอกว่าเนี่ยแหละที่ต้องการจะให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็มีหลักฐานทางคดี500หน้า
ครับ เรื่องของไอ้ความสัมพันธ์อะไรของเขาเนี่ยเราคงไม่ไปเกี่ยวข้องแต่เรามาดูที่
ค่ะ
<coughs> เรื่องทางคดีที่ณตอนนี้หลายคนให้ความสนใจก็คือเรื่องของการที่คุณแสตมป์เนี่ย
อืม ค่ะ
ยืนยันว่าตัวคุณแสตมป์เนี่ยไปฟ้องเอาผิดกับคู่กรณี
ค่ะ
มี3คดีใช่ไหมทั้งอาญาและแพ่ง
อืม
นะแต่ว่าต้องยอมถอนฟ้องออกไปเนื่องจากว่าโดนข่มขู่ว่าจะยัดคดีมาตรา112
ค่ะ คือการไปฟ้องร้องกันในคดีของการคุกคามแล้วก็คดีละเมิดเนี่ย
ครับ
ทางฝั่งของคุณแสตมป์เองหรือแม้กระทั่งฝั่งของคู่กรณีเขาต้องเอาแชทที่คุณแสตมป์กับคุณแจมคุยกันเชิงชู้สาวเป็นร้อย200หน้าแล้วปรากฏว่ามันมีเนื้อหาท่อนหนึ่ง
ครับ ครับ บางช่วงบางตอนนะ
ที่อาจไปสุ่มเสี่ยงที่จะเข้าข่ายความผิดตามมาตรา112หรือไม่ก็เลยกลายเป็นหลักฐานที่ทำให้คุณแสตมป์บอกว่า
ครับ ครับ
ฝั่งนายพลคุณพ่อของคุณแจมเนี่ยเขาบอกว่าแสตมป์พูดแบบนี้มันเสี่ยงนะถึงขั้นมีการไปพูดจะไปกองปราบ
ครับ ครับ
คุณแซมเปิดใจเลยบอกกลัวติดคุกก็เลยยอมถอนฟ้องทุกคดีอันนี้แหละเรื่องใหญ่ค่ะ
ครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ทางทนายเดชาเองตอนแรกก็นัดกับสื่อบอกว่าเดี๋ยวทางคู่กรณีคุณแสตมป์เนี่ย
อืม ค่ะ
จะมาร่วมแถลงด้วยแต่สุดท้ายก็มาบอกกับสื่อว่าคู่กรณีพอใจคำขอโทษของคุณแสตมป์แล้วเพราะฉะนั้นไม่ติดใจอะไรยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องของมาตรา112ที่ว่าณตอนนี้ทนายเดชาบอกว่าเรื่องของมาตรา112เนี่ยไปถึงกองทัพแล้ว
อืม ค่ะ อืม นั่นน่ะสิอันเนี้ย
แล้วหลังจากนี้กองทัพต้องจัดการ
แล้วข้อมูลไม่ตรงกันอีกแล้วเพราะกองทัพก็บอกว่าไม่มีเรื่องนี้นะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือหลายคนเริ่มออกมาแสดงความเห็นกันแล้วว่าการที่คุณทะเลาะกันด้วยเรื่องส่วนตัว
ครับ
แล้วเอาความผิดมาตรา112มาแจ้งความแบบนี้มันเหมาะสมไหมแต่อีกมุมบอกว่าสมมติเรื่องมันไปถึงกองทัพกองทัพนิ่งเฉยก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับเพราะว่าก็จะมีข้อมูลจากทั้งฝั่งของทนายเดชา
ค่ะ
ที่เป็นทนายของคู่กรณีคุณแสตมป์ใช่ไหม
อืม
แล้วฝั่งของทนายนิด้า
ค่ะ
ที่ก็เป็นทนายของทางฝั่งคุณแสตมป์ด้วยเดี๋ยวมาฟังกันแต่ปรากฏว่าหลังจากมีเรื่องนี้ออกมาเนี่ยบอกว่าจะถูกยัดคดีเรื่องของคดีทางการเมืองแบบนี้บรรดาคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะทั้งวงทีลลี่เบิร์ดก็ดี
ค่ะ อืม
คุณโอมค็อกเทลก็ดีตอนนี้เริ่มออกมา
ค่ะ
call out กันแล้วนะครับว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับหลังจากจบรายการโหนกระแสเนี่ยนะฮะเรื่องราวของคุณแสตมป์อภิวัชร์เนี่ยยังคงถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องมีการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะครับซึ่งคนบันเทิงที่เข้ามาเอี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอย่างคุณเติร์ดวง
อืม ค่ะ
Tilly Birds นะครับนักร้องนำของวงเนี่ยออกมาเขียนข้อความผ่านทาง X หรือว่า Twitter เดิมนะครับเล่าบอกว่าเข้าใจแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยข้อความคุณเติร์ดเนี่ยโพสต์แบบนี้บอกว่าสวัสดีครับผมเติร์ด Tilly Birds ครับจากเหตุการณ์ในวันนี้หมายถึงเมื่อวานนี้นะฮะทางผมและวงเรียนตามตรงว่าเพิ่งทราบข้อมูลทุกอย่างโดยละเอียดจากรายการโหนกระแสพวกเราจึงได้มีการคุยกันเพื่อยุติการทำงานในวงของคุณแก๊ปทันทีเมื่อวานนี้คุณแก๊ปก็มีการโพสต์ด้วยใช่ไหมใน IG Story นะแล้วก็บอกว่ามีการลาออกจากวงไปแล้วเพราะได้รับผลกระทบนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วทางคุณเติร์ดเนี่ยก็ได้บอกอีกนะครับว่าอย่างไรก็ตามคุณแก๊ปขอแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องราวทั้งหมดโดยการลาออกพวกเราเคารพการตัดสินใจของเขาและขอยืนยันว่าผมไม่เห็นด้วยโดยสิ้นเชิงในการใช้กฎหมายทางการเมืองมาปิดปากใครคุณแสตมป์ควรได้สู้คดีอย่างยุติธรรมนี่ฮะเป็นข้อมูลจากทางคุณเติร์ด Tilly Birds นะครับส่วนคุณโอมค็อกเทลนะครับก็ออกมาเขียนข้อความผ่านทาง X เหมือนกันบอกว่า สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ผมเองได้รับทราบไปพร้อมกับทุกคนและผมไม่เห็นด้วยกับการนำเอาคดีทางการเมืองมาใช้ปิดปากบุคคลให้ไม่สามารถต่อสู้ในคดีที่ต่อสู้กันในประเด็นอื่นได้อย่างยุติธรรมครับนี่ฮะเป็น2บุคคลนะที่ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้
ค่ะ อืม
ส่วนมุมมองของทนายบ้างดีกว่าณตอนนี้นี่จะกลายเป็นว่าเป็นการเปิดวอกันอีกทีแล้วมั้ง
เป็นศึกทนายที่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าคุณผู้ชมตามข่าวจะทราบว่ามีประเด็นกันอยู่แล้วสองท่านนี้แล้วก็กลายเป็นว่าเราเห็นตั้งแต่เริ่มแล้วแหละว่าฟาดกันไปฟาดกันมาเรื่องเลือกทนายเหมาะสมไม่เหมาะสมหรือว่าเรื่องของการออกมาให้สัมภาษณ์กันกลายเป็นการเปิดวอลระหว่างสองทนายดังเหมือนกัน
ครับ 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 คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันเคยมีคดีความใช่ไหม
ค่ะ
ที่ทางทนายเดชากับทนายนิด้าต้องมาเผชิญหน้ากันแล้ว
อืม ใช่
แล้วฝั่งของทนายนิด้าก็เป็นฝ่ายชนะด้วย
อืม
ใช่ไหมมีอยู่คดีนึงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาไล่เรียงกันเพราะว่า
ค่ะ
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ทางทนายนิด้านะครับหรือว่าคุณสรัญญาหวังสุขเจริญทนายความชื่อดังเนี่ยก็โพสต์ข้อความใน Facebook นะครับบอกว่าเกี่ยวข้องแค่หางแต่อยากตั้งโต๊ะแถลงข่าวเจ้าของคดีเขาทำมาตั้งนานไม่เคยให้สัมสักช่องหนึ่งเอ็นดู
โอ้โห
นี่ฮะมีการโพสต์ข้อความแบบนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงใครแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมรู้แหละ
เมื่อวานทนายเดชาแถลงข่าวพอดีเลยตั้งโต๊ะเลยนักข่าวไปเต็มเลยทนายนิด้าเนี่ยนักข่าวโทรหาไม่ยอมแถลงข่าว
<laughs> นี่แล้วดูนะคนมากดไลค์นี่โอ้โหจะเป็นหมื่นคนนะใช่ไหมข้อค่วามอีก300กว่าข้อความเนี่ยที่ส่งเข้ามาเนี่ยนะฮะแล้วโพสต์นี้ก็อย่างที่คุณน้องบอกว่ามันสืบเนื่องมาจากทนายเดชา
ค่ะ ใช อืม
ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับ บอกว่าคู่กรณีของคุณแสตมป์เนี่ยจะมาพูดคุยกับทนายเดชานะครับที่ออฟฟิศของทนายนั่นแหละแต่ยกเลิกการแถลงข่าวไปเนื่องจากว่าทางคู่กรณีของคุณแสตมป์เนี่ยเขาพอใจในคำขอโทษของคุณแสตมป์แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทนายนิด้ามีการโพสต์ข้อความเมื่อสักครู่นี้ไม่นานนะทางทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ก็โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ทนายคลายทุกข์เหมือนกันนะครับโดยบอกว่านี่ผมเป็นทนายความของคู่กรณีคดีแสตมป์ได้รับมอบหมายจากทนายความเจ้าของสำนวนลูกความให้แถลงข่าว
ค่ะ
<coughs> ส่วนทนายความฝ่ายตรงข้ามไม่ต้องเผือกเอาตัวเองให้รอดก่อน
โอ้โห เผือกนะไม่ต้องเผือกเลยนะโอ้ก็กลายเป็นวาทะกันระหว่างสองทนายความนะคะปรากฏว่าต่อมาเนี่ยทางทนายนิด้าเองนะคะก็โพสต์อีกครั้งบอกว่ามีคนส่งมาให้ดูเขาคงเข้าใจว่าทนายเดย์เนี่ยอาจจะโพสต์ว่านิด้าแต่นิด้าว่าทนายเดย์เนี่ยไม่ได้หมายถึงนิด้าหรอกค่ะเพราะเขาด่าทนายที่เอาตัวรอดไม่ได้แต่นิด้าเนี่ยเอาตัวรอดได้ทนายที่เอาตัวไม่รอดจะเคยชนะคดีทนายเดชามาได้อย่างไร
ครับ นี่ไง
ถูกไหมถูกไหมคะนี่เจ้าตัวก็ถามกลับไปแบบนี้นะ
ก็ขิงอ่ะออกแนวขิง
ทีนี้ทนายเดชาไม่จบเหมือนกันนะคะโพสต์ต่อว่ามาตรา112เกิดจากแสตมป์เนี่ยไปร้องเรียนกองทัพบกอันนี้เป็นประเด็นใหม่นะคือหลายคนถามว่าเอ๊ะมันจะจบดีไหมเพราะว่าเรื่องความสัมพันธ์อะไรก็ต่างฝ่ายต่างเจ็บเนี่ยทนายเดชาเปิดประเด็นอีกแล้วบอกว่ามาตรา112เนี่ยเกิดจากที่แสตมป์ไปร้องเรียนกองทัพบกหลังจากนั้นนายพลจึงไปชี้แจงจึงเป็นที่มาของการดำเนินคดี เช้าวันนี้ทนายนิด้าโพสต์อีกครั้งบอกว่าเมื่อคืนแคปข้อความนั่นแหละไปสอบถามคุณแสตมป์ในฐานะลูกความว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ที่ทนายดอเด็กโพสต์พาดพิงถึงคุณแสตมป์กล่าวหาว่าคุณแสตมป์เนี่ยไปร้องเรียนกองทัพบกจึงกลับมาถูกดำเนินคดีเสียเองเข้าใจว่าน่าจะเอาแชทอะเนาะหลักฐานต่างๆไปร้องกัน
ครับ
ทนายนิด้าบอกว่าได้รับคำตอบจากคุณแสตมป์ว่าไม่เคยร้องครับ เป็นอีกเรื่องแล้วนะคะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้ก็มีการโพสต์ภาพคอมเมนต์ของเพจดังกล่าวเขียนข้อความว่าอยากให้นายพลออกมาชี้แจงหน่อยค่ะทำไมข้อมูลถึงได้คลาดเคลื่อนรวมถึงภาพข่าวทัพบกเนี่ยไม่พบข้อมูลแสตมป์ร้องเรียนถูกยัดคดี112และก็เขียนข้อความเพิ่มเติมบอกว่าทบ.จะไม่พบข้อมูลได้ยังไงในเมื่อทนายดอพบแล้ว คือเอาง่ายๆทนายนิด้าตั้งคำถามไปว่า
ครับ
ทนายเดชาเนี่ยมาโพสต์แบบนี้บอกว่าแสตมป์ไปร้องเรียนเองแล้วทำไมข่าวที่กองทัพบกชี้แจงถึงบอกว่าไม่มีการร้องเรียนก็ตั้งคำถามกลับไป
ครับ
แล้วก็พูดเพิ่มเติมว่าแบบนี้เป็นการชี้นำสังคมของทนายดอเด็กไหมคะให้กองทัพบกถูกเข้าใจผิดได้ว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการถูกข่มขู่แท้ๆพอไปขอให้ช่วยกลับเป็นฝ่ายต้องถูกดำเนินคดีเสียเองและข้อมูลนี้ ได้รับมาเนี่ยใช่จากนายพลผัวป้าแตนหรือเปล่าคะ
โอ้คนละพลกันแล้วล่ะ <laughs>
อันนี้หมายถึงลุงพลคือก็แซะทนายเดชานั่นแหละว่าที่มาบอกเรื่องนี้มาจากนายพลคุณพ่อของคู่กรณีหรือมาจากลุงพลกันแน่
ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเห็นบอกว่าทนายเดชามีการไลฟ์ผ่านทาง Facebook ด้วยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นลองฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
ค่ะ
คดีส่วนตัวผัวเมียนะอย่าไปออกทีวีเลย ไปนั่งสาวไส้ให้กากินตกลงคุณมีชู้ไหมคุณนอกใจเมียไหมอ้าวตกลงคุณเป็นชู้ไหมอะไรต่างๆเนี่ย ไม่มีประโยชน์ สาวไส้ให้กากินแล้วสุดท้ายก็เป็นไงคนก็ด่าทั้งบ้านทั้งเมืองเขาก็รู้กันหมดไอ้คนนี้ไปยุ่งกับผัวเขาไอ้นี่นอกใจเมีย บันเทิง นะบันเทิงนะครับนะฮะเข้าใจนะบันเทิง นะครับนี่คือการให้ความรู้ล้วนๆนะใครชอบก็เข้ามานะครับนะฮะ ส่วนคดีคุณแสตมป์นะครับ แล้วก็ท่านนายพลเนี่ยแล้วก็ทีมงานกฎหมายเนี่ยมอบหมายให้ผมแถลงข่าวก็หมดภารกิจ จบสิ้นไปแล้วครับจุกรูเมื่อวานนี้ก็ได้รับการมอบหมายแถลงข่าวก็จบสิ้นแล้วส่วนการดำเนินการตามมาตรา112นั้นเป็นเรื่องของกองทัพซึ่งเขาจะพิจารณาเองว่าใครผิดใครถูก นะครับก็เสร็จแล้วก็ถ้าเขามองว่าผิดเขาก็ไปแจ้งความไปส่งศาลส่งอะไรไปศาลตัดสินก็ว่ากันตามพยานหลักฐานซึ่งพี่เดไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรก็เพียงแต่เมื่อวานนี้ก็แถลงข่าวให้ทราบ เพราะว่าคุณแสตมป์เนี่ยมีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องมาตรา112ผมก็ได้รับมอบหมายจากทางลูกความว่าก็ให้พูดแค่นั้นก็จบแล้ว หลังจากนี้ก็ไม่ต้องมาถามผมเรื่อง112 113อะไรต่างๆไม่ต้องมาถามแล้ว
นี่ฮะก็บอกว่าตอนนี้ก็ได้ข้อคิดแล้วจากเรื่องนี้ว่าเรื่องผัวเมียอย่าไปให้สัมภาษณ์สื่ออย่าออกทีวีสาวไส้ให้กากินเพราะจะมีแต่คนสมน้ำหน้า
อ้าว เออ ค่ะ
แต่ก็ยืนยันนะว่าเรื่องของมาตรา112เนี่ย
อืม
ที่คุณแสตมป์กำลังโดนตั้งข้อหาอยู่เนี่ยที่บอกจะตั้งข้อหาเนี่ยนะฮะบอกว่าก็เกิดจากคุณแสตมป์เนี่ยไปร้องเรียนกองทัพแล้วตอนนี้เรื่องไปถึงกองทัพแล้ว ล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้ามาจากกองบัญชาการกองทัพบกนะครับรายงานจากกรณีที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ที่บอกว่ามาตรา112 เกิดจากคุณแสตมป์ไปร้องเรียนกองทัพบกหลังจากนั้นนายพลที่เป็นคู่กรณีก็เลยไปชี้แจงเป็นที่มาของการดำเนินคดี โดยทางผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบไปยังศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กองทัพบกนะครับ แล้วก็มีข้อมูลว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมายังไม่มีใครมาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องพลตรีมาข่มขู่คุกคามจะยัดข้อหามาตรา112 เลยและพลตรีคนที่ถูกกล่าวอ้างในข่าวเกษียณอายุราชการไปแล้ว7 ปี
ค่ะ
อันเนี้ยเราไปสอบถามทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยทางกองทัพบกเองเขาก็บอกว่า
อืม
ก็ไม่มีการร้องเรียนนะ
ค่ะ
อันนี้ข้อมูลก็จะตรงกับที่ทนายนิด้าบอกใช่ไหม
อืม
ว่าแคปข้อความของทางทนายเดชาไปถามคุณแสตมป์แล้ว
ค่ะ
คุณแสตมป์ก็ยืนยันว่าไม่เคยไปร้องเรียนกองทัพบกนะว่าจะถูกยัดคดีมาตรา112
คือล่าสุดเจ้าตัวก็บอกด้วยว่าหมดหน้าที่แล้วเมื่อวานเนี่ยรับหน้าที่จากทีมกฎหมายทนายเดชานะแถลงข่าวก็หมดแล้วหลังจากนี้เรื่อง112กองทัพจะว่ายังไงก็แล้วแต่
ยังไงต่อแล้วเนี่ย ครับ ครับ
ปล่อยแฮนด์เหมือนกันนะทนายเดชา
เท่ากับว่าตอนนี้โยนไปให้กองทัพแล้วให้ตัดสินใจเนี่ยเหรอ
ค่ะ